ครูบาอาจารย์แนวแถวสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ล่าเนี่ย ท่านสอนหลวงพ่อจะเป็นสามเณรมานะหลวงพ่อ เวลาไหว้พระจบแล้วท่านก็ให้นั่งประนมมือเน่งๆท่านว่านะ ให้นึกในใจ ในใจจิตใจของเราจิตใจเป็นกลางๆ และอุทิศส่วนกุศล นึกแผ่เมตตา ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่น ทั่วไตรโลกธาตุขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณด้วยเทอญ ให้นึกอย่างนี้นะ ถ้า คนเราถ้ามีเมตตาในจิตในใจหลับและตื่นเป็นสุขไม่มีพิษมีภัย เป็นนอนณสถานที่ใด ก็ นอนด้วยความพักผ่อนด้วยความสบายใจเพราะเรามีเมตตาท่านว่านะ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะศรัทธา